นะคะก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน คุณครูให้นักเรียนทำกิจกรรมเพื่อกระตุ้นสมองกันนะคะ นักเรียนมาทำท่าทาง ตามบทเพลงของคุณครูนะคะ เพลงกรรไกรไข่ผ้าไหมค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ สองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร ต่อไปมาดูการใช้ขานะคะกรรไกรค่ะกรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ หนึ่งใบ สองบาท ห้าสิบ ห้าสิบ สองบาท หนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่ กรรไกร ต่อไปเรามาเริ่มทั้งมือและขาไปพร้อมๆกันเลยนะคะเริ่มค่ะช้าๆนะคะ กรรไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่ หนึ่งใบ สองบาท ห้าสิบ ห้าสิบ สองบาท หนึ่งใบ ไข่ ผ้าไหม ไข่ กรรไกร